สวัสดีครับผมกรณ์นะครับวิทยากรโสภาครับเจ้าของร้านอุ่นใจประกันภัยและเจ้าของอช่อง YouTube ประกันรถอุ่นใจครับ ใจความสำคัญของการทำประกันภัยรถยนต์นะครับ สำคัญที่สุดนะครับ ผมว่าอยู่ที่การเครมครับ การเครม บริษัทไหน จะเป็นยังไงจะ ดีหรือไม่ดี มันต้องดูที่ขั้นตอนเนี่ยครับแล้วก็ ช่วงนี้ครับก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ การเคลมรถยนต์อุบัติเหตุ ช่วงนี้ก็ลูกค้าผมก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับก็เลยผมจะทำเป็น คลิปขั้นตอนการเคลมรถยนต์ให้ ทุกคนเข้าใจนะครับว่ามันมีขั้นตอนดังนี้ แต่ละขั้นตอนนะมันจะใช้เวลาประมาณนี้ ขั้นตอนไหนใช้เวลา เยอะขั้นตอนไหนใช้เวลาน้อยอย่างเงี้ยครับเพราะอะไรสาเหตุอะไรครับเดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ขั้นตอนในการเคลมประกันภัยรถยนต์นะครับขั้นที่หนึ่งเลยนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับโทรแจ้งบริษัทประกันภัยครับอันนี้นะครับสำคัญนะครับ ข้อหนึ่งเลยโทรแจ้งบริษัทประกันภัยก่อนเลย ถ้าเหตุการณ์นั้นนะครับมี ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยแล้วก็เราอ่ะ ทำประกันภัยประเภทหนึ่ง สอง สามกับ ประกันภัยภาคบังคับก็คือพรบคนละบริษัทกันนะครับต้องโทรทั้งสองบริษัทครับอันนี้นะครับ อ่าอันดับแรกนะครับโทรแจ้งบริษัทประกันก่อนอ่า ต้องแล้วก็ คนที่โทรนะครับก็คืออ่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งเหตุนั้นจะมีการบันทึกเสียงแล้วก็ สอบถามเหตุการณ์เบื้องต้นอันนี้ครับเราก็ ครับเราก็จะได้อธิบายไปว่า อืมตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุอยู่ตรงนี้นะพื้นที่นี้ประมาณนี้อ่าเราก็แจ้งไปหมายหมายเลขทะเบียนรถ ถ้าเราอ่าเราไม่ไม่ทราบเลยว่า หมายเลขกรมธรรม์อะไรอะไรเงี้ยครับไม่ต้องจำครับไม่เป็นไรครับขอให้เราแค่จำได้ว่าเราทำประกันกับบริษัทประกันภัยบริษัทไหนอ่า และก็ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับตอนที่เราทำประกันภัยครั้งแรกนะครับเราต้องบันทึกเบอร์ แจ้งเหตุฉุกเฉินของบริษัทประกันภัยไว้ครับตรงนี้ครับสำคัญมากครับ หรือถ้าไม่รู้จริงๆอ่าก็ต้องโทรถาม อ่าตัวแทนประกันก็ได้ครับอันนี้ ส่วนตัวแทนประกันนั้นก็จะให้เบอร์โทรมาส่วนเราก็ต้องเป็นคนโทรแจ้งเองเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็จะเป็น คนอ่าคุยกับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับตรงนี้ และก็ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ทำประกันภัยนะครับให้มีสำเนาไว้ในรถ ทั้งพรบและก็แบบประเภทนะครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าในกรณีที่เราน่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วหมดสติไป กู้ภัยหรือว่าคนที่จะมาช่วยเหลือ เราในเหตุการณ์นั้นนะครับ ก็จะได้โทรแจ้งบริษัทประกันภัย ให้เราได้ครับตรงนี้ครับตรงนี้สำคัญนะครับมันจะมีก็จะมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าผมถามว่าเอกสารอยู่ไหนเขาบอกว่าเก็บไว้ที่บ้านอันนี้ก็ ไม่ดีเลยครับอันนี้เป็นการกระทำที่ผิดมากเลยครับต้องมีสำเนาไว้ที่รถนะครับทั้งพรบและก็แบบประเภทครับอันนี้ครับ หรือไม่งั้นก็ เนี่ยครับ เมื่อเราทำประกันภัยนะครับบริษัทประกันภัยเขาจะให้อ่าเป็นสติกเกอร์ไว้ติดที่กระจก อ่าอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าที่ร้านผมก็จะมีให้อ่าทุกเกือบเกือบจะทุกบริษัทแหละครับ อาจจะเป็นตามตามซองก็ได้ครับ ในซองอ่าซองประกันภัยของบริษัทประกันภัยครับ ครับให้เก็บไว้ในอ่าเก๊ะเก๊ะรถนะครับอ่าช่องเก็บของรถนะครับอันนี้เก็บไว้นะครับข้อหนึ่งนะครับ โทรแจ้งบริษัทประกันภัยครับอืม แล้วก็ข้อแนะนำในข้อหนึ่งนี้ก็คือ เก็บสำเนากรมธรรม์ ไว้หรือบันทึกหมายเลขโทรศัพท์ไว้ที่อ่าในในโทรศัพท์มือถือเรานะครับ อันนี้ครับอันนี้สำคัญมากครับให้เก็บไว้ที่รถประจำไว้ที่รถนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่สองนะครับเมื่อบริษัทประกัน รับแจ้งเหตุจากเราแล้วนะครับบริษัทข้อสองบริษัทประกันก็จะ ส่งเจ้าหน้าที่เคลมหรือเซอร์เวย์ครับมา มาอ่ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุกับเราครับ ตรงนี้อ่าบริษัทประกันเมื่อเขาส่งเจ้าหน้าที่มาแล้วเขาก็จะมีอ่าเป็นเมสเสจเป็นข้อความมาที่ หมายเลขโทรศัพท์เราที่เขาแจ้งเหตุครับว่าเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรหมายเลขติดต่ออะไรเงี้ยครับ ไว้ให้เราสามารถติดต่อได้อย่างสะดวกที่สุดครับตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์ส่วนตัวของเจ้าหน้าที่คนนั้นนะครับที่จะมา และก็อ่า ถ้าเหตุการณ์นั้นนะครับอ่า รถเราอ่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วมันกีดขวางเส้นทางจราจรอยู่ ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับ อันดับแรกก็ตกลงกันก่อนกับคู่กรณีว่าใครผิดใครอ่าใครเป็นฝ่ายผิดใครเป็นฝ่ายถูกใครละเมิดอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าตกลงกันไม่ได้จริงก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ครับก็คือให้ถ่ายรูปไว้ครับ ถ่ายรูปอ่าระยะใกล้นะครับและก็ ระยะระยะไกลด้วย ระยะทิศทางจากรถอ่าที่มันมาชนกันนะครับถ่ายไว้หลายๆมุมนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเคลื่อนย้ายรถไป หลบการจราจรได้อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่เขาจะมีความชำนาญอยู่แล้วครับทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่เคลมเจ้าหน้าที่ เซอร์เวย์ครับเขาจะมีความสามารถในการ วิเคราะห์ว่าอันนี้ใครผิดเหตุการณ์นี้ใครผิดใครถูกเนี่ยครับ อันนี้นะครับผม ต่อไปก็เป็นขั้นที่สามนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับ ร้อยเวรอ่าเราต้องแจ้งความลงบันทึกประจำวันครับตรงนี้อ่าร้อยเวรก็จะทำบันทึกประจำวัน ถ้าในเหตุการณ์นั้นนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอ่าฝ่ายไหน ฝ่ายอ่าฝ่ายเราฝ่ายคู่กรณีได้รับบาดเจ็บนี่ครับ เราต้องแจ้งความลงบันทึกประจำวันครับเพราะว่า อย่างที่เคยผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า ค่ารักษาพยาบาลลำดับแรกเลยคือต้องเบิกจากพรบก่อน ครับ ในการเบิกพรบนั้นเอกสารสำคัญ มากนั่นก็คือบันทึกประจำวันของเจ้าหน้าที่ครับอ่าตรงนี้สำคัญนะครับ ลงบันทึกประจำวันแต่ถ้าเป็นการแค่เฉี่ยวชนชนรั้วชนฟุตบาทที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วเราต้องการเคลมแค่ อ่ารถยนต์อย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ต้องแจ้ง ลงบันทึกประจำวันครับอันนี้ครับ ครับในขั้นนี้นะครับร้อยเวรก็จะสรุปสำนวนคดีส่งให้บริษัทประกันภัยอย่างเงี้ยครับ ขั้นนี้ก็จะใช้เวลาก็เอ่ออันนี้ก็หลายวันอยู่เหมือนกันครับตรงนี้ขั้นขั้นนี้จะเริ่มจะเริ่มใช้เวลาหลายวันแล้ว อ่าครับ อ่าต่อไปก็เป็นขั้นที่สี่นะครับขั้นนี้ก็จะเกิดขึ้นอ่าควบคู่กัน กับขั้นที่สามก็คือนะเจ้าหน้าที่เคลมหรือ survey ครับส่งเรื่องเข้าบริษัทประกันภัยครับอันนี้ครับ ตัวนี้อ่า ครับในขั้นนี้นะครับอ่าสำหรับรถอ่าคันไหนที่มี ประกันอย่างเพศประเภทหนึ่ง สองพัดสามพัดชั้นสามเนี่ยครับก็สามารถที่จะ ถ้าเป็นสองพัดสามพัดนะครับก็จะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกเนี่ยครับเราก็บริษัทประกันก็จะออกใบเคลมให้เราแล้วครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะ อ่านำรถเข้าไปแจ้งซ่อมที่อู่ได้แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ติด ปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องอ่าในชั้นของตำรวจนะครับตรงนี้ อ่า ต่อไปก็จะเป็นขั้นที่ห้าแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นขั้นอ่ารอสรุปสำนวนคดีจากชั้นสืบสวนนะครับในช่วงนี้ก็ก็จะเริ่มนานและอ่า นะครับ ก็คืออ่าถ้ามีการฝ่ายไหนยอมรับผิดอ่าว่า มีการยอมรับผิดขึ้นแล้วก็ ขั้นตอนก็จะมันก็จะจบลงที่ขั้น สรุปสำนวนคดีตรงนี้ครับก็จะสรุปได้ตรงนี้ ส่วนบริษัทประกันก็สามารถที่จะชดใช้สินไหมได้ตรงนี้ครับถ้าเกิดว่า มีฝ่ายฝ่ายฝ่ายที่ยอมรับผิดนะครับว่าอืมตกลงและยอมความยอมรับผิดและไม่ได้ติดใจเอาความกันครับตรงนี้อ่า บริษัทประกัน อ่าอย่างถ้าเกิดว่ารถเราที่จะมี อ่าอย่างชั้นสองบวกสามบวกเนี่ยครับตรงนี้ก็จะ ซ่อมได้แล้วครับตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีความล่าช้ายังไงครับก็ต้องเราก็สามารถที่จะติดต่อกับบริษัทประกัน หรือว่าติดต่อกับสอบถามจากร้อยเวรได้ครับว่าเออขั้นตอนอ่าไปติดขัดอยู่ตรงไหนและตอนนี้อ่า ครับตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็น อ่าถ้าเกิดว่ารถคันไหนถ้าเกิดว่าไม่มีประกันนะครับตรงนี้ก็จะได้ได้รอครับจะช้าหน่อยครับตรงนี้ อ่าต่อไปก็จะเป็นขั้นที่หกนะครับ ครับจากขั้นที่ห้านะครับถ้า หากว่า ในชั้นสืบสวนน่ะ ไม่สามารถที่จะยอมความกันได้ตกลงกันไม่ได้อ่าก็จะมีการส่ง ร้อยเวรก็จะมีการส่งสำนวนคดีขึ้นสู่ให้ศาลพิจารณาครับตรงนี้จะเป็นขั้นตอนที่อาจจะนานอาจจะนานเป็นเป็นปีเลยครับ ถ้าเกิดว่ารถเราถ้าเกิดเราไม่มีประกันชั้นหนึ่งสองพันสามพันเนี่ยครับ อ่าเราอาจจะต้อง รอเป็นปีครับตรงนี้ <coughs> รถเราก็จะขอโทษนะครับรถเราอ่ะก็จะแบบโทรมมากเลยครับตรงนี้ครับ จาก จากขั้นที่ห้านะครับจากขั้นที่ห้าที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าในขั้นที่ห้านั้น เราอ่ะ สรุปไม่ใช่เราอ่ะไม่สามารถ จากขั้นตอนที่ห้านะครับจากชั้นสืบสวนถ้าเกิดว่า ไม่สามารถที่จะตกลงยอมความกันได้ในขั้นที่ห้านะครับ ร้อยเวรก็จะมีการส่งสำนวนคดีเข้าสู่ชั้นศาลตรงนี้ก็จะเป็นขั้นการรอพิจารณาจากศาลนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นขั้นตอนที่นานมากครับอาจจะเป็นปีตรงนี้ครับ ถึงเรารถเราจะถ้าเกิดเรารถเราไม่มีประกันครับตรงนี้ครับมันก็จะต้องต้องรอเป็นปีอาจจะทำให้รถเสื่อมสภาพไปเลยครับตรงนี้ อืม แล้วก็เมื่อคำสั่งศาลออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นอันสิ้นสุดว่า ใครฝ่ายไหนเป็นฝ่ายผิดฝ่ายไหนเป็นฝ่ายถูกตรงนี้ครับก็จะจบตรงนี้ แล้วขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่เจ็ดก็คือ เมื่อคำสั่งศาลออกมาแล้วบริษัทประกันครับก็จะมีการชดใช้สินไหมตรงนี้ครับอ่า เราถึงจะได้ครับถ้าเกิดว่า มีการฟ้องร้องแล้วก็ไม่มีการ ยอมความในชั้น สืบสวนกันก็จะมาถึงชั้นกว่าจะได้ก็อาจจะรอเป็นปีครับมาถึงขั้นนี้ครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังทุกข์ใจอยู่นะครับเรื่องการเคลมการอรอ เงินสินไหมทดแทนค่าชดใช้ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมก็ว่าจะให้ฟังแล้วก็จะได้เพื่อนๆก็จะได้สบายใจครับ ตรงนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามช่องนะครับ ประกันรถอุ่นใจของผมด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยก็ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยครับ ว่าอยากจะให้พูดเรื่องอะไร อยากให้เอาเรื่องอะไรมานำเสนอครับ สงสัยเรื่องอะไรอยู่ก็ลงมาในคอมเมนต์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องประกันรถอุ่นใจครับ เอาไว้ค้นหา เวลาที่เราต้องการสงสัยเรื่องเกี่ยวกับประกันภัยเรื่องเกี่ยวกับการเคลมครับ สินไหมพรบครับผมผมจะมีคลิปลงทุกวันนะครับ ตรงนี้ครับ อ่าเป็นเอาคำถามจากเพื่อนๆมาทำเป็นคลิปแล้วก็ลงใน YouTube ทุกวันทุกวันนะครับ อ่าฝากติดตามด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ